สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนทุกคนทำบลูเบอร์รี่ชีสพายกันค่ะ เตรียมส่วนผสมตามนี้นะคะ แล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราจะทำฐานพายกันก่อนนะคะ เอา Crackers มาใส่ถุง แล้วก็เอาไม้นวดแป้งก็ได้ค่ะ หรือใครไม่มีใช้ขวดแก้ว ใช้สากก็ได้นะคะ มาบด ให้ Crackers เขาละเอียดพอประมาณนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเทเขาใส่ถ้วยเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ ผสมกับเนยละลายที่เราเตรียมไว้ วันนี้ใช้เนยจืดค่ะ ใครจะใช้เนยเค็มก็ได้นะคะ ที่แอนเลือกใช้เนยจืดก็เพราะว่าแอนคิดว่า Crackers เขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเลือกเป็นเนยจืดค่ะ พอคนให้เข้ากันประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เตรียมกรุใส่ถาดได้เลยค่ะ พิมพ์ก็แล้วแต่จะเลือกใช้เลยนะคะ วันนี้แอนใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ 3203 ค่ะ ก็จะตื้นนิดนึง ก็ ตักใส่ถ้วยได้เลย แอนเอาไปชั่งนะคะแอนใส่ประมาณ 20 กรัมค่ะ แล้วเราก็ใช้ช้อนกดกดกดให้เขา แน่นนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่แอนทำเสร็จแล้วค่ะว่าจะได้กี่ชิ้นนะคะ ได้ทั้งหมดเท่านี้ค่ะ 5 ชิ้นก็แล้วก็เหลือเศษอีกนิดหน่อยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมา ทำ Cream cheese กัน เราก็จะใช้ Cream cheese ที่เราเอาออกมาจากตู้เย็น พักให้เขาคลายความเย็นออกมาก่อนนะคะ จะได้ตีง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำมะนาว แล้วก็เป็นนมข้นหวานค่ะ ก็ตีให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ตอนแรกๆที่ตีเขาก็จะเป็นเม็ดๆอะค่ะ ยังไม่เนียนเข้ากันดี แต่เราก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ปาดส่วนผสมที่ติดอยู่ขอบๆลงมาด้วยนะคะ ก็ตีสักประมาณ 10 นาทีได้ แล้วเนื้อเขาก็จะเนียนแบบนี้ค่ะ แค่นี้เราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตักใส่ถ้วยได้เลย ก็จะตักประมาณนี้นะคะ แอนเอาไปชั่งเมื่อสักครู่นี้ใส่ ถ้วย ประมาณ 25 กรัม เสร็จแล้วก็จะค่อยๆเกลี่ย เกลี่ยให้เขาเรียบนิดนึง เดี๋ยวแอนทำให้ครบทุกถ้วยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำอะไรต่อไปค่ะ ต่อไปแอนจะใช้เป็นบลูเบอร์รี่กระป๋องนะคะ ที่หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ แอนก็จะตัก ใส่ลงไปในถ้วย แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วแอนก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เอามาเกลี่ย วาดให้เป็นลวดลายค่ะ ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ก็จะหมุนหมุนวนวน อันนี้ก็แล้วแต่จะเกลี่ยเลยนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องจิ้มลงไปลึกมาก เดี๋ยวจะไปโดนฐานพายค่ะ เดี๋ยวขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ
ทำต่อจนเสร็จเลย
เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ รอให้เขาเซตตัวเขาก็จะหนึบๆ ตรงชีสเขาก็จะหนึบๆนิดนึง เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ